เมื่อนี้เขยลาวสิพาพี่น้องทุกท่านนะครับไปขนเขาขึ้นล้านนะครับ หลังจากที่เขาเกี่ยวเขาแล้ว สัมภาระลุงลัง เดี๋ยวเขาสิไปนอนนะครับ
ตะลุงตุงจัง
เดี๋ยวผมลองปิ้นนะครับสิไปนอนหน้า ขนเขาขึ้นล้าน ใกล้สิแล้วแล้ว เหลือขนเขาขึ้นล้านเหลือสีเขานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
สบายดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยขี้ได้เด้
โอ้ย
ยามหนาวขี้ได้
คนน้อยกับไข่ครับ ไข่ก็เพิ่ง อ่าบ่มีไข่แต่ว่ารู้สึกว่านิสัยเปลี่ยนจังหน่อย ไข่เปลี่ยนนิสัย
งอแง
อยู่ยากนะครับ
อยู่ยางน้ำฟ้าน้ำอากาศนะ
นะเบิ่งลมพี่น้องลมแห้งมากนะครับอยู่นี่ ไปลุงทองยางก่อนเดี๋ยวเปิดยางมาน้ำกล ไปครับ นอนหน้าก็เคยเล่า ขนเขาขึ้นล้านครับเอ็ดเบียก โอ้ลม ลมแห้งมากนะครับ
ไปเบิ่งกันว่าข้ามได้บ่ ลมมันแห้ง ละ ปล่อยไปหน้า
สบายดี
เออ
ฟองแห้ง
เดี๋ยวว่าไปตักน้ำไป
เปิ้ลกำลังเก็บผักหอม ว่าไอ้อะไรสิได้ไปได้สันเท่า โอ้ลมแห้งมากครับ ลมแห้งทุกปีเลยอยู่นี่
ลมแห้งฟองขาวเลย ยัง
มัดเข้าไม่เท่า ไปไปเอาขึ้นลานจ้ะคนเข้า <laughs> ว้าดลมอยู่น้ำกระดิ่งแห้งๆมันเป็น ร่องน้ำใหญ่นะครับแล้ว ลมมันมาช่องเดียว ทุกปีเลย ลมแห้งมาก อาจจะไม่ได้ยินเสียงบรรยายนะครับลมแห้งมากเลยตอนนี้ นั่งพิจารณาอยู่นะครับปานทะเล นะครับ ทุกปีนะครับลมจะแห้งนะครับเพราะเป็นซอกเขา แล้ว แม่น้ำน้ำกระดิ่งเนี่ยเป็นร่องน้ำใหญ่นะครับลมก็เลยพัดผ่านมานี่ ลมโตนผู้ ลมทุกปีเลยอยู่นี่นี่ครับ ปานทะเลคลื่นน้ำคือคลื่นทะเลเลยครับ ลมแห้งมาก อันนี้เพิ่นนั่ง ที่จะข้ามฟ้ากันนะครับแต่ว่านั่งเบิ่งฝ่าเบิ่งลมอยู่ครับ
เตียวปะเตียวไม้เลย บอกคุณเขาโค่นแล้วมันอันสลมเองนะรถติ้งขึ้นได้ปะกี้โป่งขึ้นได้ยันกี้โป่งว่าขึ้นมาหอดเราลมพัดบ่ด้วยนะ เอ๊ะ ลมพัดแล้วมัน
อ๋อ จวดครับผู้เดียว
ตาก็ได้จับจะเก่งเหงื่อไว้ได้
อ๋อลมแห้งมากนะครับพี่น้องครับ เอานั่งประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ลมบ่มี ที่ทามาสิคอยลงเลย กลับ กลับนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ กลับ พากัน กลับเข้าบ้านละ ลมแห้งมาก บอแมนทะเลครับ นี่บอแมนทะเลนะครับนี่คือน้ำกระดิ่ง ช่วงฤดูหนาวนี่ครับ จะล่มแห้ง ตอนนี้พากัน กลับละเข้าบ้านเมื่อแล้วครับ ที่นั่งถา ซ่อมเมืองหนามเมื่อกี้เนี่ย ประมาณสักสิบโมงเที่ยงแล้วครับมันถึงจะ ลมจะเริ่มคอยลงครับคุณนะ ลมแห้งมากทุกปีจะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ได้เต่าเมื่อเนาะ
ตามเมือไปบ่ได้ยานยาน
ไปมาได้เนาะ <laughs> กลับเข้าบ้านเบิดละ <laughs> พากัน ตอนนี้พากันกลับเข้าบ้านนะครับ ไปบ่ได้ แล้วล่ะแม่เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้วหรอปะ
ยังบ่ทันแล้ว
ว่า
เออยังน้อยนึง
บ่ได้ไปจ้ะแล้ว
บ่ได้ไปมื้อนี้
เตากัน
เออเต้าก่อน
เออ ลมแห้งลมแห้ง
มาลมลมแห้ง
ลมแห้ง ข้ามบ่ได้นะครับลมแห้งกลับเข้าบ้าน อ่า เพิ่นอาศัยประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับว่าข้ามได้ข้ามบ่ได้ นะครับเพิ่นก็เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนเบิ่งลม
นี่ยังจะเปล่าอะไรสลมอ่ะ
บ่เป็นตาข้ามเขาก็บ่ข้ามนะครับเพราะว่า เพิ่นอยู่กับน้ำกระดิ่งเพิ่นมีประสบการณ์เพิ่นมีความชำนาญอยู่แล้ว เอา ขาบโนตัวนี้ <laughs> ขาบนมยางเลย
เออได้เต้า
ตาวขึ้นไปบ่ได้
คุณละถ้ามันอ่อนลมหุ่นละใบคุณละ
ยังไปอยู่บ่มื้อนี้น่ะ
ไปอยู่พอเศร้าลมจังไป
เนาะ เสาลมยังไปเนาะสวยพุ่นเนาะ
เอออ่าสวยขึ้นละ
ตอนนี้ก็สวยแล้วเด้อล่ะ
อ๋อ
เออบ่เซาง่ายดอกบ่ายพุ่นละ
สวย ใบคนแล้ว
ตอนสิบสองโมงพุ่นละเนาะ
เออ
ยางมาบ่ไกลนะครับยางมาบ่ไกล สามเสาไฟฟ้า สี่เสาไฟฟ้าครับ ประมาณสองร้อยเมตร ลมแห้งลมแห้ง ประมาณสองร้อยเมตรนะครับยางไปน้ำกระดิ่งจากบ้าน พ่อเฒ่า ลมแห้งมากขนาดยืนคนยืนอยู่นี่ ยังแบบยืนบ่ เที่ยงครับยืนบ่เที่ยงยืนบ่ตรง ลมมันพัดแห้ง ลมแห้งมาก
จะไม่บอก เขาไปคุณก็เออมันเลิก ป่าไม่ให้ป่าเออเหมือนขนมที่อุ้มน้องเองไม่รักเลย
นอนบ่ จะนอนเนาะ
เออมือจังมา
เออ เที่ยวยากเนาะ
เที่ยวบ่ได้ไปบ่ได้พลม
เที่ยวไปเที่ยวมามันยากมันลม กลับเข้าบ้านครับ ไปบ่ได้ เรือพ่อเฒ่าเขาก็จอดอยู่หันนะครับเรือที่เขาขี่ไปหน้านะครับ มันก็คือ เรือพ่อเฒ่านะครับพ่อเฒ่าเจอแล้วพ่อเฒ่าหาเจอแล้วนะครับ มันมันบ่จมพื้นนะครับมันบ่จมพื้นแต่ว่ามันจมอยู่แต่ว่าไม้นะมันเป็นไม้แบบลอยน้ำอยู่ แต่มันจมมันก็สิแบบ อ่า พอดีน้ำแล้วก็คลื่นมันแห้งเฮ็ดให้แนมยากนะครับไหลออกไปจากท่านี่สองร้อยเมตรนะครับพ่อเฒ่าไปเจอ สองร้อยเมตรอยู่ใต้ เงาไผ่ เรือก็เห็นแล้ว เดี๋ยวเขาทาล่ม ล่มคอยนะครับล่มคอยสักประมาณ ละช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับ รอลมสงบ น้ำ อ่าคลื่นน้อยๆหรือว่าบ่มีคลื่นเขายังขามกัน นะครับคลื่นแห้งเพิ่นก็บ่ขามนะครับเพิ่น มีความชำนาญเพิ่นรู้นะครับ เพิ่นรู้เพิ่นขามไปขามมาประจำ จนตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นตั้งแต่ปู่แต่ย่าเพิ่นนะครับเพิ่นขาม นะครับ ไปเฮาถาลมสงบจังไปหน้ากันครับ ตอนนี้บ่ายกว่านะครับ บ่ายกว่าลมก็ยังมีนะครับแต่ว่าคอยลง ไปครับ มื้อนี้ไปบ่ายกว่าแล้วนะครับ เราต้องไป นอนอยู่หุ่นเฮ็ดเวียกนะครับ <coughs> ไป
ดีค่ะ
ห่างไหม ห่างไหมรอบสอง
ไปบ่ฮู้ว่ารอบนี้สิข้ามได้บ่ ไปเบิ่งก่อน
โอ้นะลมไม่ลองเบิ่งนะครับ นี่ขนาดสวยๆมากนะครับเศร้าๆมาทั้งลมแห้ง โอ้มีลินจะไปนาบ่
อ่ะไม่ได้
เห็นเลย
อืม
ได้ ลินจะไปนาเนาะ
ฮะ
ไปครับนี่คือชีวิตประจำวัน
มีเรื่อง
ของพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะครับ ที่ ไปหน้า เพิ่นถึงบ่ค่อยเข้าบ้านนะครับนอน อยู่หน้าคันบ่มีธุระก็บ่ได้เข้ามา คันเข้ามาก็ได้เที่ยวออกไป ไปหน้ากันบ้านนี้ คนเข้า
งาไปโจก มันกัดวัดโจก
จับเอาออกเลยมื้อนี้อะ เอานอนอุ่นเนอะนะ
โอ้โห ไอ้แกบ่ค่อยจมอยู่ใส่เชือกมาให้แล้วก็กันแล้ว
ต่ำต่ำต่ำตกตาม
ตำคึก ตำอีกเลยอยู่หัวตำ
ตาม
เด้เด้
ไป ถึงที่หมาย เป็นที่เรียบร้อยครับ
น้ำใส่เจียวมาเลย จับเจียวแม่ผัดแก้นี่ปลาบ่ได้ใส่นะ แก้ตีทางอะนะ
ไปครับ ขึ้นจากเรือ ย่างคือเอาครับ <laughs> นี่คือชีวิตประจำวันของ ผู้ที่เพิ่นเดินทางมาหน้าฟังนี่นะครับ ขี่เรือต่อโดยย่าง คนย่างเที่ยวจะเป็นทางครับ นี่คือทางธรรมชาติ ขี่เรือขึ้นมาจุดที่ใกล้ที่สุดแล้วก็ย่างตัดป่าไปนะครับ ปูน ต้องปินยางก่อนละ เดินชมป่าธรรมชาติ ระหว่างทางไปหน้า กว่าจะได้พากันมานะครับต้องถ่าสัก บ่ายสองกว่านะครับจะบ่ายสามละ แต่นี่ลมยังบ่สงบนะครับ แต่ว่ากะ พ่อปลอดภัยขามมาได้นะครับ การที่จะมาหน้าพ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่ โอ้บ่แม่นเรื่องง่ายไปเลยนะครับ ต้องได้ขี่เรือต้องได้ยาง
แล้วบ่ได้อ้อนาง
ไปได้ละ
ได้สร้างแดดถูก
ไหมปะ
เกือบเป็นลม
อุ้มลูก อันนี้ก็แม่ลูกอ่อน อ่าพายเอาลูกพายลูกมัน ออกร่างกาย เดินชมป่าครับ มันยางคู่มือมันชินละ ผมก็เริ่มชินแล้วนะครับ มาใหม่ๆมาแรกๆนะโอ้คือจังไก่แห้ง พอยางดูๆกะ กับพอดีบ่ไก่ปานใดนะครับบ่ไก่ปานใดแต่ว่าทำมาใหม่ๆเนี่ยจมไก่แน่นอน นี่เขาย่างกันประจำ ก็เลยเป็นเรื่องธรรมดา สังเกตบางทางครับ คนย่างคู่มือ ป่านทางหนู
เรือ บ่อ่ะ กันบ่ไล่กันนี้
ก็สิมี เอ่อ เพิ่นเฮ็ดขามหัวนะครับ หัวที่เป็นกัน งัวกันควายแล้วก็สิเฮ็ด เป็นไม้เอาไว้ย่างขึ้นขามหัว นี่มีเป็นช่วงๆนะครับเพราะว่า ย่ำหน้าย่ำ ฤดูกาลเพาะปลูกมันก็จะเอางัวควาย ไว้ในที่เจ้าของ เออต้องล้อมไว้ ถ้าแม่นงัวควายออกไปเขาหน้าเพิ่นก็ได้เสียเงินให้เพิ่นนะครับ ก็เลยต้องมีหัวแล้วก็ เพิ่นก็สิเฮ็ด หม่องข้ามหัว เป็นช่วงๆไป ฮอดยามแล้งก็ ปล่อยเลยครับ ยามเก็บเกี่ยวเสร็จก็ปล่อยงัวปล่อยควายออกหากินเลย ไปจน หาเทื่อ จนได้ไปนำหาเบิ่งครับ ปล่อยมันไปหากินธรรมชาติเลย สามสี่มื้อหรืออาทิตย์ ออกมาซองเบิ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฤดูกาลนี้ก็ เอาเขาคอกไว้ก่อน เอาเขาที่เจ้าของครับล้อมไว้มิดชิด ตอนนี้เขายาง มาเลยเครื่องมาจากหน่อยละ ครับ ยางบ่อยๆก็ เริ่มรู้แล้วว่ามันบ่ มันบ่ไกลแห้ง <laughs> แต่สำหรับยางใหม่ๆก็ ไกลอยู่ครับสำหรับยางใหม่ๆ โอ้ประกอบ กอกครับประกอบ โอ้ประกอบดกขนาดเลย พูดอะต้นประกอบไงครับ อืม กินส้ม หืม แตง ยัง
เสียได้ต่อ
ฮะ
เสียได้ต่อไหม
ใครเตะตัวไหมเจ้าของอะ
อืม
เตะตัวไหมปะ
โอ้ยมีน้ำไม่อุ่นแล้วบ่
เจ็บปะ
เลือดจะเนาะ
อ๋อใกล้ชิงฮอดละ
ได้โอ้โหมันก็ยากมากเลย มันจะมีเอ็มไงโห ทีเอลแสดงโหทีเอล แต่ย่านหนูเอาเท่านี้ไปเอา
นี่เป็นห้องน้ำ สะพาน ข้ามห้องครับนี่ เฮ็ดเอาเลย ชาวบ้านว่ากันเฮ็ดเอา เพื่อใส่สัญจรในการข้ามห้อง ป่าหน่อไม้ มาตอนสวยกับสิฮ้อนแดดนะครับ บ่คือตอนเช้าๆ งัวชาวบ้านครับ ปล่อยไปเลย ปิดหัวไป โอ้ยเอามาหอดแล้ว เดี๋ยวหอดละพูนเถียงเขาครับ เดี๋ยว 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 ที่เอานอนหน้านะครับ ที่เอาก็นอนหน้าหลายมือแล้วนอนกับแม่เฒ่า กับพ่อเฒ่า กับน้องเอ็ม เพราะว่า ถ้าแม่นย่างกลับก็ต้องได้ย่างมาอีกครับเลยนอนอยู่นี่ เฮ็ดเวียกแล้วเขาขึ้นเล่าละ ใกล้แล้วครับเหลือขั้นตอนเก็บมื้ออื่นเขาจะเก็บกัน เนี่ยจักน้อยนะครับไปฮอดเนี่ยเช้าเมื่อยแล้วก็ที พากันเก็บเขา ขึ้นล้านเตรียมสี งัวกัน เห็นได้อีละฮะ โอ้คือกัดแขวใช่ไหม
โอ้นางด้วย
ให้กำลังใจ ให้กำลังใจ อ่ะสู้สู้สู้จะฮอดแล้วจะฮอดแล้ว โอ้ครับเขื่อน เขื่อนน้ำเทิน เขื่อนน้ำเทินหนึ่งครับ ฮอดแล้วฮอดแล้วเถียงต่อไป
เจ้าค่ะว่า
ข่าวข่าวออกมาไอ้อุ้มไหม ฮะ เดี๋ยวชิอุ้มเมียเลย อุ้มทั้งเมียทั้งลูกมาไหม
ค่ะเก้าบ่
มาอีหลาไหมไอ้อุ้มมา ขี่หลังไอ้ไหม <laughs> โอมแบกพอโฮมแบกเป้แบกนี่กะ สัมภาระนะครับก็เลยบ่ได้อุ้ม โอ้เดี๋ยวประกอบอีกก่อน ต้นมะกอก อ้าวเตียว โอ้ เตียวเตียว เตียวเตียวโอ้ขึ้นแหล่ทำไมลูกสาวพ่อนี่ สวัสดีค่ะยัง ป้าก็กี่ไร่นะบังขาด้วยหัน โอ
อืม้ บ่แม่นเราไปไถนาเจ้าบ่ได้
ฮะ หายหน้าป่ะมั้งแท่ง
ไถนา
โอ้ก็ตากแดดแล้วลูกตากแดดแล้วไหม
ไถนา
ไถหน้า ไถหน้าจังได เก็บเข่าตัวลูก อันนี้จะตากแดดไหมเอาเอาหมวกเนี่ยใส่หมวกพ่อแล้ว
ยังมีหมวกญี่ปุ่นฮะ
เออมีอะไรหลายคือใส่มาฉันห้อนแดด
<laughs>
เอ้ย พอมีแนวมาฝากอยู่
อหย่าง
แอนแอน แอนแอนขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
ปั่นน้องเอ็มกินน้ำนะ ประเทศไทยแก้วปั่นน้องเอ็มนะ
ถ้ามือวานน้องเอ็มบะแบงน้ำโคก
ว่า โอ้น้องเอ็มคือแบง
น้องดีเอ็มก็อยากให้รักกินน้ำ
โอ้ต้องแบ่งกันลูก เอ้ยเป็นน้องกันต้องแบ่งกันเด้อ โอ้นี่ครับเสียง งัวควาย กระลงงัวกระลงควาย เออเป็นควายไม่เถ่าวะนี่ อาจจะแม่นควายไม่เถ่านะครับ อ๋อเอาสิคนเขาขึ้นมาไว้นี่ฮอดแล้วฮอดแล้วครับ ฮอดแล้วฮอดแล้ว หลังจากที่เขาพากันขี่เรือมา ทาคามแต่ยังมือเศร้านะครับ จนตอนนี้ตะเว้น นะ ตะเว้นไปทั้งพี่ละ เกือบบ่ายสี่โมงแรกนะครับยังได้พากันได้ขามมา ขามมาแล้วก็ยางลัดป่ามา ก็ได้สิเก็บเขาขึ้นลั่นเตรียมสี นะครับ ฮอดเถียงแล้วครับ พอแล้ว